สวัสดีค่ะอาริรัตน์ ศิริเวชมาศนะคะ จากเพจความรู้รอบไต by Luck ค่ะ Luck เป็นเบาหวานมา 30 กว่าปี รวมทั้งเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยโรคไตมา ก็เรียกว่า 30 กว่าปีเหมือนกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าการทำเพจครั้งนี้ การทำช่อง YouTube เพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์จากการดูแลตัวเอง ดูแลผู้ป่วยที่เราเป็นในฐานะผู้ดูแล ดูแลอย่างไร ดูแลให้คุณภาพชีวิตของเราดี ให้ผู้ป่วยของเราที่อยู่ในมือของเรามีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันค่ะ วันนี้รักอยากคุยเรื่องผลเลือดที่เกี่ยวกับโรคไต คือค่า BUN ค่า BUN คือค่าอะไร ค่า BUN เรียกว่า Blood Urea Nitrogen คือการขับถ่ายของเสียออกจากไตนะคะ ค่าปกติจะอยู่ที่ไม่เกิน 23 ถ้าเกินแปลว่าการทำงานของไตอาจจะเกิดภาวะไม่ปกติขึ้นมาได้ ค่า BUN เป็นค่าสำคัญในการตรวจเพื่อดูการขับถ่ายของไตยังปกติไหม ทันทีที่ค่าสูงขึ้น คุณหมอก็จะแนะนำว่าจะต้องลดอาหารประเภทโปรตีน คุมความดัน เพื่อรักษาไตให้อยู่กับเราไปได้นานๆที่สุด เพราะฉะนั้นค่าแต่ละค่าผลเลือดแต่ละครั้งจะเป็นการบอกคุณภาพชีวิต คุณภาพสุขภาพของร่างกายเราเองนะคะ ค่า BUN เนี่ยค่ะ เป็นค่าที่เรียกว่าเราต้องดูละว่าของเสียจะออกจากร่างกายเรามากเกินผิดปกติ ถ้าเกิดเกิน 100 เมื่อไหร่แปลว่าต้องบำบัดทดแทนไต ค่า BUN ยิ่งสูงเท่าไหร่แปลว่าเลือดของเราเสียสมดุลเป็นกรดเกิดอันตรายทั้งอวัยวะทั้งหมดของเราที่เป็นน้ำเลือดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่าตัวนี้เป็นค่าเกี่ยวกับไตที่เราควรรู้และเราควรระวังให้อยู่ในเกณฑ์เสมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ